คุณอีโฮชอนหน่วยดับเพลิงสามีพี่ใช่ไหมครับเขาเห็นการฆาตกรรมระหว่างปฏิบัติหน้าที่และโดนฆาตกรทำร้ายตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดครับ
คุณเท่านั้นที่หยุดเรื่องนี้ได้ นักดับเพลิงอีโฮชอน นับจากนี้เราจะดูแลลูกสาวของคุณเอง คุณมีเวลา 24 ชั่วโมง
ไม่เลวนี่คุณอีโฮชอน คิดว่าจะช่วยชีวิตเขาได้อย่างนั้น
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง